ตอนนี้มีอุดรกับตอนนี้ที่อุดร จะเปิดที่รอรอ confirm แต่ว่าเปิดรับเรื่อยๆเปิดรับตลอด
ใช่วันนั้นเรามาตำไก่ชอบมากเลยอ่ะ
ต่อไปเป็น ตำมะม่วงครับทุกคน
ข้าวโพดปลากระตัก
อ๋อตำมะม่วง
ปลากระตักซื้อที่ไหน ดูแพงไหมเนี่ย ดูกี่บาทครับ
อันนี้เป็นเจ๊ต๊อกแต๊กพี่ญาคนรุม
เอาเอาเอาซ่อมกับช้อนพี่หน่อย ขอซ่อมกับช้อนพี่หน่อย
โทรศัพท์ร่วง
อันนี้แรง เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อน
มันทะลุ มันทะลุ
ไปได้นะพี่
เลื่อนเร็วเนาะ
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 เออ
ไปมาลงว่าแล้วก็วิ่งหนี
เอามาต่อกันได้ปะ
เออ
โยกอันนี้มาวางเท่นกันได้ปะ
ได้
ว่ามันจะโดนตรงนี้พอดีเลยขอบตรงนี้มันจะไม่ได้ร่วง
อะไรนะผู้ชมพ่อ
พี่ยาไม่แกล้งคนนั้นมีแต่พี่เอกชอบแกล้ง
ผมโดนบ่อยอ่ะ เอลแท็กสวยเอาห้าสองเอลแท็กสวย อันไหนนะเนี่ยเนี่ยเอลแท็กสวยมากวันนี้
เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้บันพลพา เอฟ ซี มาที่ ร้านพี่ญาคนรุมนะมาดูสามสาวเขาทำอะไรกันนะครับทุกคน ตำสามแจก มีเจ๊ตอตอตำได้แซ่บขิงแล้วก็ พี่ญาคนรุมแล้วก็เถ้าแก่กี้ซีโอโรงงานน้ำปลาร้า ยำมะม่วง
ใช่ใช่ ใช่อร่อย
สมัยตอนที่เจ๊ต๊อกแต๊กดังเราก็ไม่เชื่อไงเพราะเราไม่เคยกินเราไม่รู้ว่า เราไม่เชื่อ
ลองหรือเปล่าพี่เอ
กว่าจะได้แต่ละเทคนะครับทุกคนดู
นางบอกว่าว่าจะทำอร่อย
เราไม่ได้เด็ก ตอนนี้เขาอร่อย
ผ่านมาแล้วประมาณห้าร้อยลามาแล้ว
ยาไปสักวันยาไปกินร้านก่อนสักวันไหม
ใช่อยากไปมีร้าน
ยา
เออ
พาไปเลี้ยง
ต่อต่อแต่จะบอกว่าเดี๋ยวนะปกติแล้วเธอก็ไม่มีที่จอดรถเลยนะแม่
ไม่ไม่ไม่เราไปวันธรรมดาตอนเย็นได้ไหมเจ๊
ได้ ใช่เสาร์อาทิตย์
นี้ไปแล้ว
พรุ่งนี้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ แม่เดี๋ยวเพิ่งอาทิตย์นี้ยาวจนถึงวันที่หกวันที่เจ็ดเรื่องจริงไม่ว่างเพราะว่าเอาเรื่องจริงนะตอนนี้คือไม่ได้สงกรานต์นะแม่ คิวเต็มจริงๆทั้งเป็นงานวิทยากรงานถ่ายนะ
ใช่
ไม่ถ้าอยากให้ผ่าน
เข้าอย่างต่อเนื่องเลย
พ่อค้าน้ำส้มจะบอกเลยพ่อสุดฤทธิ์เลย เออ พ่อค้าน้ำส้มมีเมียแล้ว มีแล้ว
ตอนตอนมาก้อนไม่มี
ไม่มี
บังกล้องบังกล้อง
ยังไม่เข้าปากอร่อยแล้วอ่ะ
อะไรแม่ แม่หนูไม่เคยนะ
นานๆจะเห็นพี่ยาใส่เสื้อหวานหวาน บอกนานๆเห็นพี่ยาใส่เสื้อหวาน
ใช่
คนคนอมไว้ นานๆเห็นใส่เสื้อหวาน
จริงหรือเปล่าพี่ยาที่เป็นเป็นนะแม่ เออ เออ น้ำปลาร้าพี่ญาคนรุม มีหน้าล่ะฉันรู้เลยพี่ยาทำไมพี่เป็นเอกไม่ล็อกนะล็อกตรงหัวมุมเลย ลงไปต้องไปขายของแทน
ใช่
ล้อเล่นล้อเล่น เอาก็หาเองเหรอแม่ เอาเลย มันเลิศตรงนี้อีก เออ เออ ตายแล้ว ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
เออ
ได้จ้าเลี้ยงใส่ถาดสวยๆเลย
พี่ตุ๊ก
เดี๋ยวโฆษณาร้านให้
แต่คนตักเขามาในร้านเขาเลยตอนขายกลางคืนน่ะใช่จริง ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่อะไรนะแม่ตั้งแต่คนติดตามเขาพันหนึ่งก็ให้เขาไปขายตอนเย็นนะคะได้เหลือพี่ตุ๊กอะ ตอนนี้นะบอกให้เออ ได้ แต่ก่อนเขายังไม่หล่อเลยเดี๋ยวนี้เขาหล่อ ไม่เป็นไรจริงๆตอนแรกที่ว่าเขาไม่มีเมียแล้วแม่หนูจะคิดใช่เพราะว่าหนูอยากได้แบบผักขวดที่มีตากล้องเลยแล้วแบบว่าพร้อมใช้ไงพร้อมใช้ ตังค์ไม่ต้องมีค่ะ เออ
เออแดกโสดครับ
พักก่อน จะมีแฟนแล้วค่ะ
จะบอกไม่มี
ว่าจะเออแดกมาจะมีแฟนแล้วค่ะ เออ ใช่ ใหญ่ๆมันผักนะพี่ยามันจะได้อร่อยใหญ่ๆดีเพราะว่ามันกัดไปไหนต้องทำ เดี๋ยวนะทำยังไงทีนี้
เครื่องเครื่องเอามาคลุกมันเป็น
แม่ชิมไหมแม่ชิมต่อแถว
คลุกนั้นก็ได้
นางนางเอาเอาใส่ถาดตัวนี้หน่อย
ปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยยาวเลยจบไลฟ์แล้วก็ลูกค้าคนไหน พิมพ์ย้อนหลังก็พิมพ์มาเลยปอปลาสองเก้านะค่าน้ำปลาร้าขวดละยี่สิบบาทแพ็คหนึ่งมีสิบสอง
เราไปขึ้นเขาอีกด้วยนี่
ค่าจัดส่งห้าสิบบาทได้บ้าน
พี่ม้วนอยู่ไหน
นี่เป็น
หนึ่งสองสาม
ได้ได้ครับ
ขนมมันซ้อนกันได้ไหม กล่องขนม
ก็กล่องใหญ่อยู่พี่ยาม ไปเลยตัวลาม่า มันเลยลาม่ามาเยอะแล้ว ชีวิตเรามันเลยลาม่ามาเยอะแล้วใช่ไหม ใช่ไหม เอออยู่กับลาม่าเรา
ไอ้แคบหมูเราหมดแล้วครับ
ไปเดินก่อนนะคะ
เลยชีวิตเรามันเลยมาเยอะแล้วลาม่า
ไปเดิน น้องขาถามเขาทีที่มีลำสวนลำไยอ่ะเขารักไหม
โอ้
รอไลฟ์สดก่อนไลฟ์สดก่อนรอไลฟ์สดก่อน
ใช่ เหมือนเจ้าของโรงงานปลาร้าไอ้น้ำปลา
ปลาระยะขาดเลยนะ
เชิญได้เลยครับเชิญได้เลยอยากชิมต่อแถวได้เลยนะครับมีการได้นะครับ
ว่า สวยใช่ไหม
เราไลฟ์
นี่ไง
ค่อยขอเลยครับ
นี่เหรอนั่นน่ะมะเขือนี่เหรอ
ใส่ไหมใส่
อันนี้เป็น ยำ มะม่วงนะทุกคน
สีสวยมากเลยอ่ะ สีสวยมากเลย ต่อแถวได้เลยนะครับตอนนี้เป็นเมนูยำมะม่วงนะครับใส่ปลากระตักนะจ๊ะ
ตำมะม่วงใส่ปลากระตัก
ตำมะม่วง
ใส่น้ำปลาร้าพี่ญาคนรุมนะครับ
ใส่ปลากระตักแล้วก็น้ำปลาร้าพี่ญาคนรุมโดยสามแซ่บนะครับเจ๊ต๊อกแต๊ก พี่ญาคนรุมแล้วก็เถ้าแก่กี้ซีโอเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้า นะครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะทุกคน
แค่
สีก็ลาบเนี่ย
แค่เลย
พี่เอกถูกใจอ่ะ ไม่น้ำหยดอยู่
ต่อได้เลยนะครับต่อแถวได้เลยยำมะม่วงนะครับใส่ปลากระตักนะจ๊ะเชิญได้เลยนะจ๊ะ
พี่ยาเราไปแกงจืดเลย
มีอะไรกินบ้างครับ เมนูวันนี้ที่ทำได้หลายวันนี้ ตียำใส่ปลากระตักนะครับเก็บหน่อยเก็บหน่อยโดยน้ำปลาร้าพี่ยานะครับ น้ำปลาร้าพี่ยา ตามโดยเจ๊ของแตง ยอดแม่ค้าตามเจ๊ออฟแตงลืมโอนเส้นครับ เจ๊แตงลืมโอนเส้น กินแล้ว
ข้าวคั่วนี่ข้าวคั่ว
ตากล้องทำง่ายกินเลยนะ
แค่นี้ก็หอมเลยกินข้าวโรยครับผมเนี่ย
เทเลยไหม
หอมแดงไหมครับลืมหอมแดงไหม
เออมันจะใส่ไปก่อนใส่
รอบนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่
โอ้ย
เทเท
ต่อแถวได้เลยนะครับยำมะม่วงใส่ปลากระ
ปลากระตักมาปลากระตักมาปลากระตักมา
น้ำปลาร้าซื้อร้านนู้นได้เลยนะครับขวดละยี่สิบบาทนะครับ
อันนี้เป็นใส่น้ำปลาร้า ร้าพี่ญาคนรุมนะทุกคนดูโอ้โห น่ากิน
หอมไหมครับหอมไหมลูกค้าอยู่นี่ได้กินเลยต่อแถวได้เลยนะครับกำลังจะขึ้นนะครับผม
อู้ดูแถวยาวแล้วนะทุกคน ใครอยากกินอยากมีหอมต่อคิวได้เลยนะผมแจกฟรีแจกฟรีนะทุกคน
หอมมากอ่ะ
หอมข้าวคั่ว หอมข้าวคั่ว ยำยำ ตำบักม่วงตำบักม่วง
พอดีพอดีมาก
ต่อแถวค่ะต่อแถวได้เลยนะครับเจ้าจะเสร็จแล้วนะ
ไอ้สัตว์ กูตกมึงข้ามเลยเนี่ย กูเก่งยิ่งกว่ามึงอีก
ปลาเรามีเป็นปลามี
เอามาลงอีกสองกัน
โอ้ย
ยำมะม่วงและยำปลากระตัก
ยำไปเลยนะครับหอมมากเลยนะครับ
ปลากระตักมันแพงนะพี่ยาใส่ไม่ยั้งเลยเหรอ
อันนี้แจกจริงหรือเปล่าคะเนี่ย
แจกแจกแจกคืนคืน
เฮ้ยอร่อย โคตรอร่อย
คืนกำไรให้ลูกค้านะครับทุกคน
แม่คนเป็น
เฮ้ยเมนูนี้มันอร่อยมากเลย
ต่อคิวเลย
อร่อย โคตรอร่อยเลย เฮ้ยมันอร่อยมากเลยอ่ะ
พวกนี้ไม่ต้องแจกนะกินเอง
เฮ้ยเอาไป
<laughs>
อร่อย
อร่อยอยากกินเองเลยอ่ะ
อร่อยจริง
โอ้ยอร่อยมาก
อร่อยมากเฮ้ยปลาตองโคตรอร่อยเลย
ได้เลยอีกช้อนได้เลย
เจ๊ตำอะไรก็อร่อยจริงนะ
เออ
เตรียมอาวุธ
เดี๋ยวนะแม่ขายไปกินก่อน
อร่อยจริง
ต่อแถวได้เลยนะครับน้ำปลาร้าพี่ญาคนรุมนะจ๊ะ
ยืนน้ำลาย
น้ำลายไหลจริงๆค่ะ
แต่ว่าคนอื่นเลยนี่ยืนรอดูน้ำลาย
เดี๋ยวไม่ใช่เราเราต้องแอบแล้วเราต้องแอบข้างหลังก่อน ส่งหลังก่อนนะส่งหลังก่อนนะ
เป็นไง
อร่อยมาก
น้ำลายไหลไม่ไหวนะคะ หอมหอมจริง
ไม่แจกแล้วคืนกินดีกว่าพี่ยาขอจานหนึ่ง โอ้ย
พอแล้วนะ
อร่อยอร่อย อร่อย
เชิญเลยนะครับขอขอคนละหนึ่งจานนะครับ
อร่อยมาก
อยู่ฝั่งกับไอ้ข้าวเกรียบมีไหมอ๋อมีแต่ส้ม
อร่อยอร่อย
มาชิมใช่ไหม
ครับ
เอาเลยเลยครับครับ น้องไปกินยำส้มตำเนี่ย เอาปลาร้า
ไอ้พี่ยาสั่งว่าพี่ยาเป็นเจ้าของร้าน
นี่นะผมทุกคนใครอยากกินนะผมมาเลยที่ร้านพี่ญาคนรุมนะตอนนี้กำลังแจกเลยนี่ แจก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 ทุกคน
แม่มันกลืนแล้วกลืนอีกอ่ะ กลืนน้ำลาย
ครับครับผม
ที่จะแจกแล้วค่ะกินเองแล้วตอนนี้
สุดยอดอร่อยที่น้ำปลาร้าด้วยนะทุกคน
ตอนนี้คือหยุดกินก่อนไม่ใช่หยุดเลยนะคะพี่ยาสั่งไม่ใช่พี่ยาเป็นเจ้าของร้านเนาะเราก็ยืนกินไปอย่างเดียวค่ะ
อร่อยจริงๆอร่อย เมนูที่ทำขายได้เลยนะ
ตำใส่อะไรก็อร่อยอ่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยปลาร้าร้านเราเนี่ย
เนื้อเยอะมาก
ปลาร้าเด็ดจริง
คือเอาอะไรป่ะผมเคยกิน ยำมะม่วงแต่เอา อร่อยไหมเนี่ยอร่อยจริงครับต่อไปต้องกินน้ำปลาร้าแทนน้ำ
ดูคนไม่กินปลาร้า
จบแล้วมีตรงไหนต่อครับดูคนไม่กินปลาร้า
นี่นี่ เบื้องหลังก็มีนะทุกคนดู
อร่อยอร่อย นี่ปลาร้านี่แล้วก็ตากล้องไหน
ค่ะจริงๆค่ะ เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะไม่ขาดสาย
อ๋อรอแป๊บนึงนะ
ได้เลยนะครับ
ไข่เค็มเดี๋ยวมาขออีก ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่นะคะบริษัทโรงงาน ที่มาจากเกมนะคะทางร้านพี่ยาค่ะอร่อยมาก ไม่ได้เลยอ่ะ แบบว่าก็ความจริตเรื่องหน้าตาแล้วก็
แขกที่ไม่ทำงานเนี่ย
ฝากบอกนะคะว่า เอฟ ซี ก็ติดตามนะคะแม่จะมาทำของเราด้วยนะคะวันนี้นะคะเรามาโชว์ให้เราดูว่าไม่ว่า คุณจะใช้น้ำปลาร้านะคะชิ้นไหนก็อร่อยนะคะแต่คิดว่า กินเยอะนะ
มันอร่อยจริงครับทุกคน เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะผมวันนี้บ่าวนิพลมีโอกาสได้มาอัปเดตที่ร้านพี่ญาคนรุมนะครับทุกคน
แอบแอบอร่อย
แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ